ไหน อ้อม อ้อมลองชี้ให้ดูดิ มีใครเป็นใคร
ครับตอนนี้ก็ขบวนขันหมากครับ
จะได้ ถ่ายไว้ดู
กำลังจะเคลื่อนมาจากโนนทางปั๊มน้ำมัน
เอื้อง
ปตทนะครับ
เอฟอ่า
เพื่อเข้ามายังบ้านเจ้าสาวนะครับ
แล้วไหนของใคร
ตาม ฤกษ์ดีก็เก้านาฬิกาเก้านาทีครับตามประเพณีไทยของเราบางทีก็ต้อง
ของอิ่มซีกนี่ของอิ่ม
สมมติยุติฐานขึ้นมานะครับก็
แล้วอิ่มไม่มา
อีกสักครู่คงมาถึงบ้านเจ้าสาว
อ่าอ่าอิ่มมาอ้อมไม่มา
นะครับ คุณโอนะครับส่วนคุณโต้งนั้นเดี๋ยวเจ้าบ่าวมา
เออ ก็คือสรุปว่าซีกเนี่ยของอิ่มใช่ไหม
ผมยังมองไม่เห็นประตูเงินประตูทองครับเดี๋ยวประตูสร้างเสร็จก็เต็มที่แล้วครับ
นะ
หลายๆด่านหน่อย
พอไม่งั้นโอกาสที่จะเจอกัน
นะครับรักสาวบ้านนาก็หลายๆด่านนิดนึงนะครับเพราะว่า
นะโอกาสที่จะเจอกันลำบาก
จะได้ อยู่เย็นเป็นสุขพร้อมๆกัน
ดูพ่อเจ้าสาวน่าจะมีความสุขอย่างที่สุด
ขบวนขันหมากเราก็ว่ากันมาจากโน่นแล้วครับเดี๋ยวก็จะมาถึงบ้านเจ้าสาวจะได้แห่ขันหมากมา
เนี่ยลูกประหลัดน้อยก็น่าจะขาดน้าแอด
หาเจ้าสาวที่บ้านนะครับ วันนี้โอ้โหมองเห็นขบวนขันหมากแล้วนี่ต้องเรียนว่า
ขาดน้าอีท แล้วขาด น้าเปียก นะ
งดงามตระการตานะครับ
ครอบครัวประหลัดน้อยถ้าขาดประหลัดน้อยก็ยายอิน
โอ้โหเรียกว่าครบถ้วนเลย นะครับท่านใดที่
แล้วก็ยายไหน
ไม่ค่อยได้เห็นพิธีอย่างนี้วันนี้คงจะเห็นนะครับโดยเฉพาะท่าน
ถ้ามาเนี่ยก็ ไหนโชว์ฟันหน่อย
ผู้เฒ่าผู้แก่ที่จัด
เวรกรรม
พิธีในวันนี้นี่
ไม่เคารพสถานที่เลยจริงๆ
เราขอเรียนว่าเพื่อให้เกิดความสุขความเจริญแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันสำคัญในวันนี้ครับ
ใส่มาสักหน่อยก็ยังดี เออ แล้ว เออแล้วคนที่หันข้างๆเนี่ยก็ไม่มีใครชิงหน้าที่แกไปได้เลยคือประจำครัวกับล้างชาม แล้วยังขาดพี่อ้วนอีกคนใช่ไหม อ่า แล้วบังเอิญบังเอิญวันนี้ก็กลายเป็นแม่เจ้าสาวซะเพราะที่จริงแม่เจ้าสาวก็หนึ่งใน เตรียมครัวกับล้างชาม
ครับขบวนของเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับคงจะรอสักครู่มาถึงบ้านนะครับแล้วก็
ก็วันนี้ถือว่าอบอุ่นถือว่าอบอุ่นมาก
ตอนนี้ทางญาติญาติเจ้าสาวไม่ได้เตรียมอะไรมากครับเตรียมด่านไว้สิบห้าด่านเอง
มาอยู่กับเอ๋ได้ปะ
เจ้าบ่าวเตรียม
โอ้โหเร็วเว้ยเนียนไป
เตรียมซองไว้อย่างน้อยก็เป็นร้อยซองครับวันนี้
เร็วจริงๆโอ้โห เจ้าป้ากูเร็วจริงๆเลย
นี่คุณแม่บอก วันนี้จ้างล้างเท้าด้วยเอา รองเท้าก็หาย
ตกบันได ตกบันไดเขาอะ
ไม่ได้เหรอ
เจ้าบ่าวนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวครับ
อีท ไม่รู้เห็น
ตามเวลาก็เก้านาฬิกาเก้านาทีคงเหลือเวลาอีกไม่มากครับ ท่านผู้มีเกียรติที่นั่งรับประทานอาหารเชิญตาม สบายค่อยๆรับประทานอาหารครับไม่ต้องรีบครับ
ก่อนที่อ้วน
ผู้คุณผู้จัดการใหญ่คุณพงษ์ว่าไง